ล้อมเพชรล้อมเพชร ล้อมเพชรเล่นแล้ว ว้ายล้อมเพชรแล้ว ล้อมเพชรชอบอันนี้เหรอลูก เอา ตาโตเชียว ตาโตเชียว ล้อมเพชรล้อมเพชรชอบเหรอลูก มินี่ทำไมไม่เล่นเหรอคะทำไมอยู่ในถังขยะ เราอยู่ในบุ้งเต้า ช้าๆพ่อล่อมันก่อน
เดี๋ยวนั่นนั่น
ว้ายกันเลย
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเออ
โอ้ยล้อมเพชรชอบเหรอคะอุ้ยดูหน้าดูหน้าดูหน้าเขาชอบ อู้อู้ ล้อมเพชรชอบใหญ่เลย อ้าวมินิเอาด้วยเหรอลูก อ้าวอ้าว
เอาเรื่องหนึ่ง ล็อกฟรีเลย
ดูหน้าล้อมเพชรกัน
ชนชนชน
อู้ตาแป๋วเลยลูก นามิแม่นกับเขาเหรอ เอาหน้านวลออกมาแล้วหน้านวล หน้านวลเห็นไหมคะ ไออยู่ในกรงนี่อะไร <laughs> จะเล่นกับเขาเหรอในกรงอ่ะเอาเอา ล้อมเพชรไม่วิ่งอีกอะลูก ล้อมเพชรจ้า โอ้โอ้โอ้ลิงลิงลิงวิ่งใหญ่เลย ล้อมเพชรจ้าเล่นอีกสิลูก อู้ รอก่อน